เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาสุ่มผลกันนะครับซึ่งการสุ่มผลของพี่ในครั้งนี้นะครับผมจะสุ่มผลตามสูตรคนดูนะครับผมดูซิว่าพี่จะได้ผลพระหรือเปล่านะครับซึ่งคลิปนี้นะครับผมพี่ได้ทำการไปโพสต์ที่ชุมชนของพี่นะครับว่าบ่นอยากได้ผลพระนะครับผมแล้วก็มีน้องๆนะครับผมมาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากๆเลยนะครับแล้วก็พี่ได้ทำการเลือกคอมเมนต์มาสามคอมเมนต์นะครับดูซิว่าคอมเมนต์ไหนนะครับจะทำให้พี่สุ่มได้ผลพระนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมได้เลยนะครับผมไปกันเลยครับ
ร้าน William Shop ร้านบริการกด game pass ใหม่ รับกดผล Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ รับฟาร์ม ถ้าสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เอาเลยครับผมนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่แมนชั่นแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีแรกกันเลยนะครับผมจากน้องนูบทีวีนะครับเขาบอกว่าให้ตีคนสุ่มห้าครั้งนะครับก็คือตีคนนี้นะฮะแล้วก็เดินรอบคนสุ่มห้ารอบนะครับแล้วก็สุ่มเลยนะฮะเขาบอกว่าได้พระมาแล้วสามรอบนะครับว้าวนะฮะน่าสนใจนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะฮะเดี๋ยวเราตีเจ้าตัวสีดำนี้ก่อนเลยนะฮะห้าครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคครบห้าครั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเดินรอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคครบห้ารอบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับถ้าสุ่มได้นะครับผมนะบอกเลยว่าสูตรนี้นะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับจากน้องนุ๊บทีวีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะไปลุ้นกันเลยนะครับได้ผลอะไรวะนะครับ สามแสนกว่าเลยนะกดครับ ปึ๊บอ่า ได้ทางด้านของผล แวง เออได้ผลอะไรเนี่ยปีกนกเออเป็นผลฟาคอนเฉยนะครับผมสรุปว่านะครับผมวิธีนี้ไม่ได้ผลนะครับผมก็ขอบคุณน้องด้วยนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกนะครับผมโอเคฮะจากน้องนุ๊บทีวีนั่นเองนะครับทิ้งผลไปนะฮะไม่เอาหรอกให้ฟรียังไม่เอาให้ฟรียังเคืองนะผลนี้นะครับผมนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อวิธีที่สองกันเลยนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีที่สองกันเลยนะครับผมแนะนำเข้ามาโดยน้องพัทริยานิเลาะนะครับผมนะซึ่งเขาบอกว่าไปตีบอสลิงนะครับรีตัวละครหนึ่งครั้งนะครับยืนบนหัวคนสุ่มเขาบอกว่าเขาได้ผลเวนอมมาด้วยนะครับผมโอเคครับตอนนี้ไม่อยากได้ผลพาร์ทและอยากได้ผลอะไรก็ได้นะครับที่มันไม่เกลือนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มตีบอสลิงกันเลยนะครับดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับวิธีนี้นะครับผมโอเคนะครับบอสลิงเกิดพอดีนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มจากการที่ใช้ดาบเซเบอร์นะครับ ฮะ ทีเดียวเองนะ เฮ้ย เอางง เอางงเฉยเลย เออนะฮะ โอเคผมก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าพี่เอารหัสใครมาสุ่มก็เป็นรหัสรองของพี่เองนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยนะครับเขาบอกว่าให้ยืนอยู่บนหัวคนสุ่มด้วยหนึ่งครั้งนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปยืนอยู่บนหัวคนสุ่มกันนะครับแบบนี้นะฮะยืนอยู่บนหัวแบบนี้เลยนะครับอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผม ดูสิฮะว่าจะได้อะไรนะครับผม ไปครับ เฮ้ย เอาว่ะได้อยู่นะฮะได้ทางด้านของผลไอนะครับผมไม่ถือว่าโชคร้ายนะก็ถือว่าโชคดีอยู่นะครับผมนะแต่ไม่ได้ผลพระไม่ได้ผลที่มันดีกว่านี้อ่ะเออก็ขอบคุณน้องด้วยนะครับจากน้องพัทริยานิเลาะนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวเราไปต่อวิธีที่สามกันเลยนะครับผมไปกันเลยฮะเอาละครับผมนะฮะเราก็มาถึงวิธีสุดท้ายนะครับผมคำแนะนำนี้มาจากน้องธีรพัฒน์นะครับผมธงกรนะครับผมคอมเมนต์เมื่อสองวันที่แล้วนะฮะเขาบอกว่าให้พี่ตีโดฟานะครับแล้วก็ฆ่าตัวตายห้าครั้งนะครับแล้วก็เดินรอบคาเฟ่นะครับแล้วก็สุ่มนะฮะบอกว่าได้พระแน่นอนโอเคน่าสนใจนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มจากการตีโดฟากันก่อนเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะฮะอ่าโอเคอยู่พอดีนะครับเดี๋ยวเราจัดการมันก่อนเลยนะครับ บึ้มนะฮะ บอกเลยว่าไม่เกรงกลัวเจ้าหรอกนะบอกให้
Wow.
เอามาดีดหัวทีนึง นี่ไงเป็นไงล่ะก็ กระเด็นไปดีนะครับ ขอแตกคามือได้เปล่า ไม่ทันนะครับผมผลักออกไปนะฮะโอเคครับผมหลังจากการที่เราฆ่าโดฟาได้แล้วนะครับเขาบอกว่าให้เราฆ่าตัวตายนะครับการฆ่าตัวตายในที่นี้นะครับพี่อาจจะคิดถึงไปถึงแบบ จมน้ำตายอะไรประมาณนี้ป่ะฆ่าตัวเองตายอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปเซฟจุดแรกกันก่อนดีกว่าเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับการสุ่มผลพระในครั้งนี้นะฮะตอนนี้ไม่คิดถึงว่าจะเป็นผลพระแล้วนะขอแค่ได้ผลอะไรก็ดีใจแล้วอะที่มันไม่ใช่ผลเกลือๆนะเดี๋ยวทำการเซฟตรงนี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราโดดน้ำตายตรงนี้เลยนะครับเป็นการฆ่าตัวตายครับน้องๆโอเคฮะโดดลงไปเลยนะฮะเออตายแล้วครับผม ตาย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 เออโอเคผมตัวแรกไปแล้วนะฮะตัวที่สองครับ ตาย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  รู้สึกว่าทำอย่างนี้มันจะตายช้าวะถ้าอยู่เฉยๆจะตายไวใช่ไหมเออแปลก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 เหมือนกันนะโอเคตัวที่สามนะครับไม่รู้ค่าหัวพี่รถหรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้นะฮะ ก็ปล่อยมันไม่เป็นไรนะฮะเพื่อคุณผู้ชมทำได้นะครับ โอเคตายอีกแล้วนะฮะตัวที่สามผ่านไปนะครับต่อไปตัวที่สี่นะฮะ ตาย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 โอเคนะครับตัวสุดท้ายครับมาฮะ ตาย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 โอเคครับผมสุดท้ายก็ครบแล้วนะครับเขาบอกว่าให้เราไปที่รอบไปเดินรอบคาเฟ่เนาะ เดี๋ยวเราไปที่คาเฟ่กันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้ผลประตูไปนะฮะขี้เกียจเดินน่ะ นะฮะโอเคนะครับได้ละ ผลประตูคาเฟ่นะครับอยู่นี่อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเดินรอบคาเฟ่กันนิดหนึ่งนะฮะ เดิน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  เดิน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 
Wow.
โอเคผมเราก็ครบรอบแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ เอ่อจะได้หรือเปล่านะฮะมาดูกันนะครับ โอมจงได้จงได้จงได้โอมเพียง ป๊าบทัดทัดเทม ได้ผลอะไรครับเนี่ยพากิโลเหรอ โอ้ my god โอเคผมได้ผลเกลือกันหมดเลยนะครับผมนะก็ขอบคุณน้องธีรพัฒน์ด้วยนะครับผมนะที่ร่วมสนุกด้วยกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่รับชมนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วมสนุกด้วยกันนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย